สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นจาก หนังสือหวยรวยรวย งวดประจำวันที่ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เอามาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะคะเลขเด่นจากหนังสือหวย รวยรวยงวดนี้ สามเกอ สามเกอ ให้รวย ให้เด่นหนึ่งแล้วก็เด่นสองนะคะเด่นหนึ่งก็คือมีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดถ้าเด่นสองก็มีสองห้าสอง หกนะคะนี่นี่คือเลขเด่นนะคะของสามเกอ เป็นเลขหน้าปกที่ เข้าบ่อยนะคะเลข เด่น จากหนังสือหวยรวยรวย สามเกอให้รวยหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด และก็สองห้าสองหก เรามาดูตัวเลขข้างในนะคะ อันนี้เป็นเลขเด่นของ เอ่อ เรียงเบอร์ม่วงนะคะเดี๋ยวจะเอาให้ชมนะคะเรามาดูเลขข้างในกันค่ะ รวยสถานให้มาหกแปดนะคะ รวยสถานให้มาหกแปดก็มีหกหนึ่ง หกสองและก็ หกสามนะคะ เลขที่ติดหนึ่งนี้ก็จะเป็นเลขหน้าปกของสามเกอเนาะ เลขหน้าปกของหนังสือรวยรวยติดหนึ่งกับติดสองนะคะ ต่อไปตำรามหารวยตำรามหารวยนี่ก็ให้มา แปดกับเก้านะคะ ตำรามหารวยให้มาแปดกับเก้า ท่านชอบหรือไม่ เมื่อกี้นี้รวยสถานให้มาหกกับแปดนะคะ เลขเก้าอาจจะเป็นเลขหกเลขหกอาจจะเป็นเลขเก้า แสดงว่าตำรามหารวยนี้ตัวเด่นคล้ายๆกับ รวยสถานเนาะ หน้านี้เป็นหน้าที่แอดชอบมาก แต่ว่าไม่เข้ามาสองงวดต่อกันแล้ว อาจจะต้องเข้างวดนี้เนาะ รวยสถานให้มาหกสองนะคะ ให้มาหกสองกับแปดหนึ่ง อันนี้ของรวยสถานนะ ให้มาหกสองกับแปดหนึ่ง แต่ว่าเลขในฝันนี้ให้เด่นหกกับสอง แล้วก็มาเต็งหกนะคะ รวยแน่อันนี้ก็เข้าบ่อยนะคะนี่หกแปด แล้วก็แปดหนึ่ง ซึ่งตรงมาแล้วนะคะ สองสำนักสามสำนักแล้วนะคะ เลขแปดหนึ่งของหนังสือหวยรวยรวย เรามาพิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะ ตำรามหารวยให้มาแปดเก้านะคะ แต่ว่าเลขในฝันก็ให้มาหกแปดหรือแปดหกนะคะ เลขมหาสนุกก็ยังให้มาเด่นหกเช่นกันนะคะ เอาไปพิจารณานะคะ แอดก็ไม่ยังรู้ได้ รู้สึกว่าเลขมหาสนุกนี้จะตรงกันกับเลข อันนี้เรียงเบอร์ม่วงนะคะ เด่นหกเช่นกันนะคะ ก็มีหกสองแล้วก็หกแปด แค่ตัวเลขคล้ายๆกันก็เลยเอามาสอดใส่นิดนึงนะคะ เอามาสอดใส่นิดนึงเพื่อให้ท่านพิจารณา เพื่อให้ท่านเอาไปวิเคราะห์นะคะ เลขมหาสนุกเด่นหก รวยสถานเด่นหกกับแปด เลขในฝันก็มีหกแปดเช่นกัน ชุดพิฆาตสามสี่ อันนี้ก็คือเลขเลขที่แอดชอบนะคะ แต่ว่าแอดชอบสี่สาม เลขสามสี่ในเอ่ออะไรเนาะ เลขสามสี่นี้อยู่ใน อะไรยี่ปัวหรือธงชัยนะ ว่าดับ แต่ว่าชุดพิฆาตนี้เด่นสามสี่ แต่ว่าแอดชอบสี่สาม ก็ท่านก็เอาไปพิจารณาดู ถ้าท่านไม่ชอบเลขงวดนี้ ก็ไม่ต้องเอาไปเสี่ยงนะคะ ไม่ต้องเสี่ยง เอาไปเสี่ยงงวดต่อไปนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะหามาให้ชมเหมือนเดิม สำหรับเลขเด่นจากหนังสือหวยรวยรวย เพราะว่าเลขเด่นของเขานี่จะเข้านะนะคะ ชุดสั่งการก็เข้าบ่อย งวดนี้ชุดสั่งการให้มาห้าศูนย์ ชุดสั่งการนี้เขาจะให้ตัวเลขมาไม่เหมือนเพื่อนนะคะ แต่ว่าที่เขามีเลขสิบนี้ก็มีหลายอาจารย์นะคะ ที่ออกมาเป็นเลขสิบท่านก็ควรเอาไปเสี่ยงดีไหมชบาทอง ชบาทองนี้ก็ให้มาแปดสี่นะคะ ชบาทองให้มาแปดสี่ แล้วก็แปดห้าเต็งแปดนะคะ ชบาทอง แต่ว่าชบาทองบอกว่าดับ ดับบน ดับล่างก็คือศูนย์ ท่านเชื่อหรือไม่ ก็เอาไปพิจารณานะคะ แอดก็แค่เอามาให้ชมเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ขอให้ท่าน โปรดกดไลค์หรือกดติดตามให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แอดสู้ต่อไป เลขชบาทองให้มาแปดนะคะ ก็มีแปดสี่กับแปดห้าต่อไปอาจารย์พนมทวนให้มาหนึ่งสองนะคะ ซึ่งตรงกับเลขหน้าปกเนาะ ให้ท่านไปพิจารณาดูเลขสิบแล้วก็เลขหนึ่งสอง งวดนี้เลขหนึ่งกับเลขสองนี้ มาแรงนะคะ มาแรง อันนี้เขาก็บอกว่าหนังสือของเขานี่เข้าตรงๆนะ ไม่ต้องกลับ งวดนี้อาจารย์พนมทวนให้มาเด่นหนึ่งกับสอง แต่ว่าก็มีหกอยู่หลักร้อยนะคะ มีหกอยู่หลักร้อย แสดงว่าหกนี้ต้องมาหลายสำนักเนาะ อาจารย์พนมทวนเอาหกไว้หลักร้อยนะคะ เรามาดูเลขสรุปของ หนังสือหวยรวยรวย เลขสรุปแล้ว เด่นหนึ่งแล้วก็แปดนะคะ รางวัลที่หนึ่งสำหรับ เลขท้าย สองตัวของสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นเด่นหกกับสอง เลขตัวนี้ก็ขอให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะคะ อันนี้ก็เป็นหวยรายวันเนาะของรวยรวยอันนี้ก็เป็นรางวัลที่หนึ่งให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะคะ ของงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบหก นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป งวดนี้แอดก็เอามาให้ชม ตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะว่าท่านจะได้เอาไปเสี่ยงนะคะ ส่วนเลขที่แอดชอบ บน นั้นก็คือ ชอบเลขสามกับเลขสี่ส่วนเลขล่างนั้นชอบหกกับสองนะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม งวดนี้ก็ขอให้ท่านจงโชคดี ขอให้ท่านถูกหวยนะคะ ขอให้ท่านถูกหวยถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล กราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ